ดูให้สองนู้นสองนู้นสองตรงนู้นสองนู้น
อย่าลงไปเยอะดิ เดี๋ยวแม่งหนี
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาปิดชีพเจ้าตัวนี้กันนะครับก็ตัวนี้มีชื่อว่ามูมูนะครับ <laughs> น้องมูมูเนี่ยชอบล้างมือเป็นที่สุดเลยนะครับ เริ่มจากขั้นแรกก็ไปประทับตรานะครับ อาวุธที่จะสังหารเป็น L นะครับมุมกล้องถ่ายมาดู L นะครับ L นะครับเราใช้อาวุธสังหารทำลายล้างศัตรูตัวฉกาจของเรานะครับน้องมูมูนั่นเอง ประทับปืนเข้าไปใกล้ที่สุดนะครับ อย่าให้ศัตรูรู้ตัวนะครับศัตรูไม่รู้ตัวเลยครับ เล็งเป้าเรียบร้อยแล้ว five four three two one shoot shoot
ก็พอแล้วบันทึกไปเลย
Five, four, three, two, one, shoot.